นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรยืนยันที่จะให้ทีมกฎหมายติดตามตรวจสอบการเลือกตั้งผู้ว่ากทมให้เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับขณะที่คนกรุงเทพโดยเฉพาะในพื้นที่เลือกตั้งเขตพญาไทและราชเทวีต่างก็ทยอยออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขณะนี้คุณสาวภาชาติก้อนรายงานจากพื้นที่เลือกตั้งเขตพญาไทคุณสาวภาเชิญครับ
ค่ะคุณเวลาวิคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะได้เกิดฝนตกหนักนะคะในพื้นที่เขตพญาไทค่ะแต่ว่าตอนนี้ฝนได้หยุดตกลงมาแล้วนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ยังคงสามารถเดินทางออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกันได้นะคะในเขตหน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านค่ะและจากการลงพื้นที่ติดตามนะคะบรรยากาศการเลือกตั้งในหลายหน่วยนั้นนะคะพบว่าคนกรุงเทพนั้นให้ความตื่นตัวค่ะออกมาใช้สิทธิ์กันเป็นจำนวนมากค่ะ เปิดหีบเลือกตั้งมาได้ประมาณ 4 ชั่วโมงแล้วนะคะเห็นได้ชัดเจนนะคะว่าประชาชนในเขตต่างๆนั้นให้การตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องนะคะบางคนมารอใช้สิทธิ์กันตั้งแต่ก่อนเวลา 8 นาฬิกาค่ะซึ่งในส่วนของเขตพญาไทนั้นนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่ 12 นะคะพร้อมทั้งได้เชิญชวนชาวกทมให้ความสำคัญในการออกมาใช้สิทธิ์ให้มากๆด้วยนะคะ เช่นเดียวกับเขตราชเทวีค่ะที่คึกคักไม่แพ้กันนะคะซึ่งทั้งผู้สูงอายุและก็ผู้พิการนั้นก็ออกมาใช้สิทธิ์ด้วยโดยที่หน่วยเลือกตั้งที่ 4 โรงเรียนศรีอยุธยาค่ะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรได้มาใช้สิทธิ์พร้อมกับบุตรชายตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเศษนะคะโดยมีชื่ออยู่ในลำดับที่ 247 ค่ะขณะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนะคะไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งที่ 1 โรงเรียนสวัสดีในซอยสุขุมวิท 31 เขตวัฒนาค่ะพร้อมทั้งมีการเชิญชวนประชาชนชาวกทมให้ออกมาใช้สิทธิ์นะคะตลอดจนยังได้กำชับให้ฝ่ายกฎหมายนั้นได้ติดตามการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างใกล้ชิดด้วยนะคะว่าจะมีเหตุผิดปกติหรือไม่ค่ะ
เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับ เพื่อที่จะทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้ เป็นไปอย่างสุจริตเที่ยงธรรมแล้วก็เป็นการสะท้อนความต้องการของพี่น้องชาวกรุงเทพอย่างแท้จริงนะครับยังมีเวลาอยู่นะครับขอให้ออกมาใช้สิทธิ์กันให้ครบถ้วนครับ
ซึ่งนอกจากพรรคการเมืองนะคะจะส่งผู้สังเกตการไปเกาะติดหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่ต่างๆแล้วค่ะทางสำนักงานเขตแต่ละแห่งนะคะก็เพิ่มความเข้มข้นในการทำหน้าที่เช่นเดียวกันนะคะโดยนายวรเศรษฐ์ประภัสสุตานนท์ผู้อำนวยการเขตพญาไทยืนยันความพร้อมของเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งทั้ง 90 หน่วยนะคะในการที่จะดูแลความเรียบร้อยการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครั้งนี้โดยเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายอย่างเข้มงวดค่ะคือต้องมีความเป็นกลางทางการเมืองนะคะไม่ใช้อำนาจหน้าที่เป็นคุณเป็นโทษให้กับผู้สมัครรายใดโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องระมัดระวังปัญหาการทุจริตค่ะหลังเคยมีคลิปภาพการกาบัตรนอกคูหาเมื่อการเลือกตั้งสสปี 2554 จึงได้ย้ำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำหน่วยเลือกตั้งให้ดูแลเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ
ไม่มีครับตอนนี้เรากำชับเหมือนกันว่าตอนนี้เทคโนโลยีมันสูงโดยเฉพาะกล้องถ่ายรูปไอ้กล้องมือถือเนี่ยนะครับมันกลายเป็นกล้องถ่ายรูปได้เราก็กำชับให้กปน.ที่ดูแลตรงคูหาเลือกตั้งเนี่ยคอยสังเกตถ้าเกิดประชาชนมีการล้วงกระเป๋าแล้วเอากล้องถ่ายรูปมาก็ต้องกระซิบบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ไปบอกว่าจะทำอะไรแล้วก็ให้เชิญไปคุยข้างนอกนะครับก็เตรียมไว้เรียบร้อยครับ
จากเหตุการณ์ที่เคยผ่านมานี่กำชับเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
มากขึ้นครับมากขึ้นครับเพราะว่าเทคโนโลยีมันมากขึ้นนะครับ
ค่ะสำหรับการส่งผู้สังเกตการเข้าไปประจำหน่วยเลือกตั้งนั้นนะคะทางกฎหมายนั้นมีการกำหนดเอาไว้ค่ะว่าจะรับรองเฉพาะตัวแทนจากพรรคการเมืองเท่านั้นนะคะที่จะสามารถอยู่ใกล้ชิดกับหน่วยเลือกตั้งได้แต่ว่าตัวแทนจากองค์กรอื่นๆนั้นค่ะต้องอยู่ห่างจากหน่วยเลือกตั้งไม่น้อยกว่า5 เมตรค่ะ
ขอบคุณครับคุณสวภาครับ